All I have for you is a word. TENET.
หลังจากพาคนดูดำดิ่งสู่ห้วงแห่งความฝันฝ่าภารกิจโจรกรรมเหนือจินตนาการใน Inception จิตพิฆาตโลก และพุ่งทะยานสู่ห้วงอวกาศอันไกลโพ้นกับภารกิจทะยานดาวกู้โลกใน Interstellar ผู้กำกับมากวิสัยทัศน์อย่างคริสโตเฟอร์โนแลนก็ไม่หยุดที่จะพาเราคนดูไปสัมผัสกับรสชาติที่แปลกใหม่อีกครั้งใน TENET ภาพยนตร์ที่อาจเรียกได้ว่าเป็นจดหมายรักถึงหนังในดวงใจของโนแลนอย่าง The Spy Who Loved Me หนังพยัคฆ์ร้ายเจมส์บอนด์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ซึ่งเป็นหนึ่งในหนังเรื่องโปรดของเขา โดย TENET จะเล่าเรื่องของอดีต ซี ไอ เอ หนุ่มที่ต้องเข้ามาตามหาความจริงเกี่ยวกับอาวุธปืนที่กระสุนของมันสามารถยิงถอยหลังได้ ซึ่งผลของมันนั้นสามารถก่อให้เกิดสงครามโลกครั้งที่สามได้ และยิ่งเขาถลำลึกมากเท่าไหร่ ความลับที่ถูกเก็บซ่อนไว้ก็ค่อยๆเผยออกมา และนำเขาสู่จุดที่ไม่อาจคาดเดาได้
How would you like to die? Old. You chose the wrong profession.
และหลังจากที่ได้ดูมาแล้วรอบที่หนึ่งก็ต้องบอกเลยว่า TENET เป็นหนังที่โคตรทะเยอทะยาน โดยประเด็นที่เล่าออกมามีการเชื่อมโยงกันอย่างดี น่าสนใจ น่าติดตามตั้งแต่ต้นจนจบ และขึ้นชื่อว่าหนังของโนแลน ความงงก็คงจะเป็นของคู่กัน โดยถ้าให้พูดตามตรง TENET เล่าเรื่องที่ค่อนข้างจะไกลตัว และนึกภาพออกได้ยาก ประกอบกับการเล่าเรื่องที่ค่อนข้างไว ทำให้การตีความและการวิเคราะห์สิ่งต่างๆในเวลาอันสั้นไม่สามารถทำได้ง่ายดาย ต่างจาก Inception ที่พยายามจะเล่าความฝันให้ออกมาในรูปธรรม จึงเข้าใจได้ง่ายกว่า แต่ถึงอย่างไร TENET ก็ไม่ใช่หนังที่ดูยากอะไรมากมาย แต่ก็ไม่ได้จะดูง่ายไปซะทีเดียว วิธีที่จะดูให้รู้เรื่อง คือการจดจ่อกับบริบทของมัน เก็บข้อมูลที่ตัวละครบอกออกมา และคิดตามไปเรื่อยๆ แค่นี้ เราก็จะดู TENET อย่างเข้าใจได้ในรอบเดียว แต่ถึงอย่างนั้นด้วยความที่รายละเอียดและทฤษฎีต่างๆของหนังค่อนข้างลึกและมีรายละเอียดมาก การดูเพียงรอบเดียวจึงอาจไม่เพียงพอ ที่จะทำความเข้าใจสาระทั้งหมดของหนังได้ ดังนั้นหากใครยังคาใจ แนะนำให้จัดรอบที่สองรอบที่สาม ถึงหนังจะมีความเข้าใจยากในด้านของเนื้อเรื่องและการเล่าเรื่อง แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่า TENET เป็นหนังที่บันเทิงอย่างคาดไม่ถึง ทุกฉากแอคชั่นที่ใส่มา มีความอลังการ ตื่นตาตื่นใจ และลุ้นระทึกอยู่รวมกัน ในด้านของดนตรีประกอบ ก็ส่งเสริมอารมณ์ของฉากนั้น ออกมาได้ดีมาก ภารกิจต่างๆ ที่เสิร์ฟมาให้ผู้ชมได้ดูกันนั้น ค่อนข้างจะน่าตื่นตาตื่นใจ แปลกใหม่ และลุ้นระทึกเลยก็ว่าได้ ข้อด้อยใหญ่ๆ ที่ผมมองเห็นก็คือ ตัวละครนั้นอาจจะมีเยอะจนเกินไป และบางตัวบทก็น้อยซะเหลือเกิน ซึ่งตรงจุดนี้ มันก็ไม่ได้ส่งผลเสียต่อหนังแต่อย่างใด แต่อาจทำให้เราเห็นว่าตัวละครบางตัว มันเข้ามาแล้วก็ออกไปอย่างรวดเร็ว ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเขาใส่มาทำไม แต่เขาอาจจะมีเจตนาของเขา แล้วก็ไปว่าเขาไม่ได้ สรุปแล้วโดยรวม TENET อาจเป็นหนังที่ดูยากสักหน่อย แต่ในด้านของความบันเทิง ก็เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มเลยทีเดียว ทั้งฉากแอคชั่นที่ได้อารมณ์ ภารกิจต่างๆที่เหนือความคาดหมาย และเนื้อเรื่องที่คาดเดาไม่ได้ บวกกับความอลังการของทั้ง ซี จี และ Sound Effect ก็ส่งเสริมให้อารมณ์หนัง นั้นไปได้สุดทางจริงๆ แนะนำว่าควรไปสัมผัสในโรงภาพยนตร์ไม่ควรพลาดเป็นอย่างยิ่งครับ สำหรับวันนี้นะครับ SitToSee Movie Podcast ก็ต้องลาไปก่อน ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกด Like กด Subscribe และกด Share แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ ถ้าพวกเราอัพคลิปใหม่จะได้แจ้งเตือนก่อนใคร และใครที่ดูมาแล้ว คิดว่าเป็นยังไง ก็สามารถแลกเปลี่ยนกันได้ที่ใต้คลิปครับ วันนี้พวกเราต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ
Don't try to understand it. Feel it.